ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง สามฮานอยของเจ๊นุ๊ก วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางฮานอยมัดรวมวันนี้วิ่งรูดแปด เจาะแปดหนึ่ง แปดสอง และ แปดสาม ตัวเน้น แปดหก ชุด สาม ตัว แปดแปดเก้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเจ๊นุ๊ก บารมีมหาเฮง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ